อืม ทำไมมันไม่เท่ากันอ่ะอันนี้มันคมกริบเลยเนาะ
เออ
ทั้งที่ความคมชัดเท่ากันเนาะ
แปลกๆนะ
เออ แปลกไหม อืมนั่นดิทำไมมันไม่เท่ากัน
ทำอะไรกันเนี่ย
กำลังงงพี่ว่าทำไมแบบกล้องวงจรปิดอะความคมชัดอะเท่ากันเลยนะ2 ล้านอะแต่อันนึงเป็นอนาล็อกอันนึงเป็น IP แต่ทำไมภาพมันไม่เท่ากันอะ
มันไม่เท่ากันอยู่แล้วไปเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะผมว่าทำไมระบบอนาล็อกและระบบ IP ถึงมีความแตกต่างกันของตัวภาพ เริ่มต้นนะผมเรามาเข้าใจก่อนว่าในระบบอนาล็อกนะผมหรือที่เราเรียกกันว่าระบบ AHD นะผมไม่ว่าจะเป็นตัว DVR ต่างๆ ที่เรานำมาใช้กับระบบที่เดินเป็นสาย RG ขั้นตอนแรกเราต้องอธิบายแบบว่าในระบบอนาล็อกเองนะครับผมกล้องนะผมไฟล์ข้อมูลที่ได้มาจากกล้องที่จะเข้าเครื่องบันทึก DVR มาเป็นก้อนที่เป็นอนาล็อกพอเมื่อเข้ามาที่เครื่องบันทึกแล้วจะมีการแปลง encode หรือแปลงไฟล์ให้เป็นระบบดิจิตอลเพื่อที่จะบันทึกลงฮาร์ดดิสก์หรือแสดงภาพขึ้นตัวหน้าจอ ตรงนี้แหละที่จะเป็นเหตุผลว่ามันจะมีพิกเซลของตัวกล้องที่ drop ลงเมื่อมีการแปลงไฟล์หรือแปลง encode เข้าไป แต่ส่วนของในตัวระบบของ IP นะครับผมกล้องเป็นระบบดิจิตอลอยู่แล้วนะครับผมสายสัญญาณเป็นดิจิตอลตัวฮาร์ดดิสก์เครื่องบันทึก NVR เป็นดิจิตอลไฟล์จะไม่มีการแปลงไฟล์ต่างๆ มันจะมาเป็น digital to digital เลยทำให้ไม่มีส่วนที่โดน drop ไปของตอนที่มีการแปลงไฟล์ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างอนาล็อกและระบบ IP ครับผม